รู้ก่อนพัง ทำไมต้องเปลี่ยนอะไหล่ CVT ก่อนออกทริป ก่อนออกทริปไกลนะครับสำหรับรถสกูตเตอร์อย่าง X-Max หรือว่า Forza สิ่งที่ห้ามมองข้ามที่สุดคือระบบ CVT เพราะมันคือหัวใจการส่งกำลังตลอดเส้นทาง และนี่คือ 5 เหตุผลว่าทำไมควรเปลี่ยนอะไหล่ CVT ก่อนออกเดินทางนะครับ 1. ป้องกันสายพานขาดกลางทาง ซึ่งเป็นปัญหาหลักของสายออกทริปเลยก็ว่าได้ ถ้าสายพานแตก บิ่น ร้าว แข็ง ก็มีโอกาสที่จะขาดระหว่างทางได้นะครับ 2. ลดความเสี่ยงรถวูบเร่งไม่ขึ้นระหว่างทาง อาการวูบเร่งไม่ขึ้นเกิดได้จากร่องชามหรือเม็ดตุ้มสึกทำให้ส่งกำลังไม่ต่อเนื่อง รอบแกว่ง ถ้าขึ้นเขาวิ่งทางชันหรือแซงรถใหญ่ก็จะเสี่ยงอันตรายมากๆ 3. ช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นเล็กน้อย เพราะถ้าอะไหล่สึกทำให้รถกินน้ำมันเกินจำเป็น เนื่องจากส่งกำลังไม่เต็มที่ การเปลี่ยนก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นเล็กน้อยนะครับ 4. ลดความร้อนและช่วยยืดอายุของเครื่องยนต์ อะไหล่ CVT ที่สึกทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น การเปลี่ยนใหม่ช่วยให้ smooth เครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรขึ้น 5. ขับมันกว่าเดิม เม็ดตุ้ม ชามหน้าคลัทช์หลังใหม่ทำให้รอบมาดีกว่า เร่งติดมือ ขับสนุกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปง่ายๆนะครับ เปลี่ยนชุด CVT ให้พร้อมออกทริป ช่วยให้มั่นใจกว่า ปลอดภัยกว่า ตอบสนองได้ดี และถ้าเกิดอยากได้อะไหล่ CVT ที่ทนความร้อน สึกช้า ช่วยให้รอบลื่นตั้งแต่ออกตัว NCY คือหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสำหรับสายออกทริปโดยเฉพาะ เพราะมีการออกแบบที่ตรงจุด เสถียร ต่อเนื่อง ช่วยยืดอายุ และขับสนุกขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้สำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อสินค้าของทาง NCY สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ